ไปดูชินวัตรป่วยยกครัวก่อนนะวันนี้ที่วปอ.อุ๊งอิ๊งเนี่ยบอกว่าไปเชียงใหม่กับทักษิณกลับมาจากเชียงใหม่ทุกคนเป็นไข้หวัดหมดเลยกลับจากเชียงใหม่ทุกคนเป็นไข้หวัดหมดเลยเพราะมีเรื่องฝุ่นควันลูกสาวลูกชายป่วยเป็นโควิด
นี่ไง
ซึ่งตัวเองพยายามไม่ให้ติดโควิดลูกสาวลูกชายป่วยเป็นโควิด
โควิด
เด็กเลยนะ
อย่าลืมนะ
ก็พาไปคน
ทักษิณติดโควิดแล้วพังผืดลงปอดอยู่นะ
แพทองธารบอกว่าตอนนี้เริ่มกลัวโควิดแล้วสำหรับพ่อโอเค ถามว่ากังวลไหมที่สวจะอภิปรายเอาเรื่องทักษิณอภิปรายวันที่25ด้วยแพทองธารหัวเราะบอกก็อาจจะไม่พลาดไม่เป็นไรทุกคนตอบได้ ลูกสาวลูกชายอุ้งอิงป่วยโควิดกลับมาเชียงใหม่อุ้งอิงก็เป็นหวัด ทักษิณนะ ไม่พลาดมั้ง
ยกครัว
แพทองธารบอกว่าดีมากเลยที่ไปเยือนกัมพูชาสานสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเป็นการเรียนรู้สองฝ่ายได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นทุกคนกลับมาประทับใจพบปะกับคุณมาเน็ตซึ่งถือว่าเป็นคน generation เดียวกันมองว่ามีคล้ายกันคือรุ่นพ่อคือสมเด็จฮุนเซนทำพรรคประชาชน CPP การไปครั้งนี้ได้รู้ว่าประเทศเพื่อนบ้านเรามีพรรคการเมืองประมาณนี้สามารถนำมาปรับใช้อย่างไรกับบ้านเรามากหนู ก่อนพูดหนูต้องคิดก่อนนะเขาเป็นสืบทอดนะเขาเป็นเผด็จการนะ
เนี่ย จะถามว่าประเทศเราจะเป็น
หนู
ฮุนแลนด์อย่างนี้เหรอ
เขาเป็นเผ ด็จการเขาสืบทอดอำนาจเขากอบโกยทุกอย่างไว้ในครอบครัวเขาเขาเป็นราชวงศ์
อืม อืม
แล้วเขาดูแลเจ้าอย่างหงอยงอยงอยเธออ่านหนังสือบ้างหนู อุ๊งอิ๊งก็ยอมรับว่าสสเพื่อไทยดูแข่งฟุตบอลช่วงอภิปรายงบไม่เหมาะสมรับปากว่าจะไปตักเตือนแนะหาช่องทางให้ประชาชนดูเว็บไม่เถื่อนไปเตือนพวกตัวเองก่อนเถอะนะ อุ๊งอิ๊ง อุ๊งอิ๊งตื่นเต้นมากเรียนมินิวปอวันแรกยอมรับว่ามาเรียนเพื่อมาหา connection
อ้าว
วันนี้อุ๊งอิ๊งก็ไปร่วมพิธีปฐมนิเทศหลักสูตรมินิวปอรุ่นที่1บอกว่ามาเรียนแล้วรู้สึกดีตื่นเต้นได้กลับมาเป็นนักเรียนสมัครมาพักหนึ่งแล้วล่ะรอวันเปิดตื่นเต้นมากมาเจอหลายท่านตื่นเต้นคือเจอนักข่าวเยอะมาก ถามว่าทำไมตัดสินใจมาเรียนหลักสูตรนี้ล่ะแพทองธารตอบว่าจริงๆแล้วเรื่องวปอมีมานานแล้วล่ะพอเปิดเป็นวปอรุ่นเด็กลงมาอายุเข้าเกณฑ์เลยรู้สึกว่ามาเรียนก่อนจะได้รู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้อีกเยอะคิดว่าการที่ได้เข้ามาเรียนตรงนี้น่าจะมีประโยชน์ในการใช้ในเส้นทางการเมืองแน่นอนส่วนจุดหมายปลายทางของหลักสูตรนี้ก็คือว่าอยากทราบทัศนคติคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับการปฏิรูปกองทัพ ในมุมมองของแพทองธารมาว่าควรเป็นอย่างไรล่ะในอนาคตแพทองธารบอกว่ายุคมันเปลี่ยนหลายอย่างไม่ใช่กองทัพอย่างเดียวมันต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขเราต้องหันหน้ามาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามตั้งแต่เล็กถึงใหญ่เป็นเรื่องที่ของระดับประเทศเราก็คุยกันในสภามีสสเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเข้ามาคุยร่วมกันเป็นเรื่องชัดเจนตัวแทนของประชาชนก็ทำได้ให้ดีที่สุด ถามว่าจะเป็นประธานรุ่นไหมแพทองธารตอบว่าโอ๊ยเดี๋ยวก่อนยังไม่ครบเลยค่ะจะเป็นประธานรุ่นไม่ได้ แต่คิดว่าต้องดูเรื่องเวลาเรียนด้วยเพราะเปลี่ยนมาเรียนวันจันทร์กับอังคารมีประชุมสสพรรควันอังคารขอดูเวลานิดนึงงานที่พรรคก็สำคัญมากค่ะถามว่าตอนที่มาสัมภาษณ์เนี่ยเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไรแพทองธารบอกว่าสัมภาษณ์เรื่องว่ามาเรียนจะมีการมาหา connection ไหมหนูก็ตอบไปตรงๆนะคะการที่คนมาเรียนไม่ใช่แค่คอร์สนี้ทุกคอร์สทุกคนอยากได้ connection ถือเป็นเรื่องปกติโรงเรียนก็จะได้มาระดับหนึ่งมหาวิทยาลัยฉันก็ลอกไม่ใช่มหาวิทยาลัยก็จะมาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งไปเรียนเมืองนอกก็ได้อีกกลุ่มหนึ่งอย่างเพื่อนต่างชาติยังมีอยู่เลยนะคะการกลับมาเป็นช่วงอายุที่เปลี่ยนดังนั้นการที่คุณมาหา connection หรือไปหาเพื่อนกลุ่มใหม่สังคมใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทำให้เราได้เปิดกว้างเรียนรู้จักคนหลายคนถามต่อไปว่าการมาหา connection ในคราวนี้หรือหลักสูตรนี้จะถูกโจมตีว่าทำเป็นเพื่อส่วนรวมเพื่อส่วนตัวไหมแพทองธารบอกว่ามันทุกคอร์สนะคะทุกคนก็มาเรียนเพื่อประโยชน์ตัวเองประโยชน์เพื่อใดๆของคนที่เรารักแค่ทุกคนก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกว่ามาแล้วจะได้ผลประโยชน์ไม่ได้โกงกินใครมายังไม่ได้ไปโกงกินใครมานะคะ
อืม
เรามาแล้วได้ประโยชน์ก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเรามาแล้วเรารู้สึกเราไม่ได้อะไรเลยจากการที่มาแล้วเราจะมาทำไมเพราะฉะนั้นมาก็ต้องได้ประโยชน์ไม่เป็นไรค่ะหวังว่าคอร์สนี้ทุกคนจะได้ประโยชน์จากอะไรก็ตามในชั้นเรียนนะคะ จากนั้นพลอากาศเอกภูมิใจเลขาสุนทรากรผู้บัญชาการสถาบันวิชาการป้องกันประเทศก็ออกมากล่าวต้อนรับนักศึกษาหลักสูตรมินิวปอรุ่นที่1ท่านกล่าวว่าถือว่าเป็นหลักสูตรรุ่นที่1ซึ่งมีที่มาที่ไปนานพอสมควรก่อนหน้านั้นเกือบจะสำเร็จแต่ล้มเลิกไปวันนี้ขอเป็นอาจารย์กับศิษย์แล้วกันนะสำหรับการปฐมนิเทศวันนี้ก็จะชี้เห็นว่าช่วงเวลาที่เราอยู่กัน6เดือนเราจะทำอะไรจะได้อะไรกันพวกเราคือความหวังสังคมมองดูทุกท่านอยู่นะในกระบวนการที่ได้คัดเลือกเข้ามาต้องถือว่าพวกเรามีมาตรฐานสูงมากของประเทศขอแสดงความยินดีกับพวกเราทุกคนจบเลิก
เรียนนี่ก็ต้องมีสอบไหมปองตอนจบอ่ะ
ไม่มีพี่ดูงาน
อ๋อเหรออ๋อโอเครอด